วันนี้ก็มาเล่นกับน้องรวยๆนะคะ น้องรวยๆจะเข้านอนแล้วจ้า ก็น้องรวยๆก็กินยาแล้วนะคะ กินยาเห็บแล้วก็กินยาถ่ายพยาธิเรียบร้อย เดี๋ยวปีนี้ก็เหลือฉีดวัคซีนใช่ไหมลูก โอ้ยรักแม่นะคะ โอเค มองกล้องกันค่ะลูก มองกล้องกันอ่ะนั่งตักแม่ไหม ดูดูดูใครนู่น แบวๆเลยนะคะ ลูกรวย <laughs> ดึงดึงตึงตึงตึงดึงดึงตึงตึงดึง Hello baby นี่นะคะลูกก็จะเล่นกับลูกนะคะ <laughs> เจ้าคนปุ้ย ดูทำหน้านี่นั่น มาดูทำหน้าดูนั่น อ่ะยิ้มหวานค่ะ ยิ้มหวานเลยค่ะ เลยยิ้มหวานเลยค่ะลูก เออ <laughs> ทำไมยิ้มหวานเลยอันนั้นนั่นแน่อันนั้นนั่นแน่ลิ้นออกแล้ว ลิ้นออกแล้วใครเนี่ย ใครคะ <laughs> ไหนพี่เจนอยู่ไหนไหนพี่เจน พี่เจนอยู่ไหนไหมลูก จ๊ะเอ อยู่ทางอ่ะโอเคพอแล้วค่ะ